สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่การพยากรณ์ของราศีสิงห์ค่ะ และนี่คือดวงประจำเดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาเรามาเริ่มที่การงานแล้วนะ ในเดือนนี้งานของคุณที่ทำอยู่นั้น มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าอย่างมากเลยค่ะนะดึกถูกตัวคุณเองเป็นคนที่มีอะไรใหม่ๆตลอดเวลานะคะ มองการไกลวางแผนไว้เพื่ออนาคตนะ พอมาถึงจุดนี้แล้วปุ๊บก็งานมันเดินมาถึงจุดนี้แล้วก็น่าจะโป๊ะเชะเรียบร้อยแล้วนะคะ ในบางท่านเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ เลื่อนขั้นเงินเดือนนะ ถ้าไม่มากก็น้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็น leader เป็น supervisor อะไรอย่างเงี้ย เป็นผู้จัดการ เป็นรองผู้จัดการ อาจเป็นรองผู้จัดการกับเป็นไปเป็นผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ ขยับขยายขึ้นไปอีกลำดับขั้นหนึ่งนะคะดีอย่างแน่นอน แต่อย่าอีโก้สูง อย่าวางกล้าม ทำตัวให้น่ารักนะคะ มีมนุษยมีมนุษมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีโอ้ยลิ้นพันกัน แล้วก็คือโอกาสตรงนี้นะ คุณต้องคว้าเอาไว้ให้ได้ ไม่ว่าคุณจะเกิดเรื่องอะไรก็ตามนะ กับคุณก็ตาม คุณต้องคว้าตรงนี้เอาไว้ให้ได้ แต่รู้สึกว่าคุณจะทำได้ แต่อย่าวางกล้ามนะ อย่าวางกล้ามนะ ห้ามนะ ต้องเนี่ยค่ะ ต้องพูดคุยกับคนในทั่วไปนะ นะ สรุปการงานประมาณนี้ผ่านโลดเลยค่ะ ผ่านเยอะด้วยนะเดือนนี้อืมโอกาสมาถึงมือรีบคว้าเอาไว้ รีบทำ ตั้งใจ แน่วแน่ รับรองประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะในเดือนนี้ ต่อไปเรื่องการเงินกันบ้าง ในเดือนนี้เอ่อไพ่เงินขึ้นมาหกเหรียญไพ่เงินขึ้นมาหกเหรียญ แต่ตรงนี้เป็น เป็น Wheel of Fortune เพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณได้เยอะนะ มัน มัน มันเลยจากครึ่งมาแล้วอะมันเลยจากครึ่งหนึ่งมาแล้วกัน เลยจากที่คุณเคยได้ปกติสุขแล้วกัน ได้มาอีกหน่อยนึง ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ แต่คุณ คุณต้องรู้จักใช้จักจ่ายไง ไม่งั้นเงินจะไม่เหลือ ใช่ไหมคะ แบ่งรับแบ่งสู้ ให้มันดีๆ รับรองเหลือแน่นอนนะคะ สรุปการเงินผ่านนะคะในเดือนนี้ จะให้ผ่านคุณต้องพลิกแพลงสถานการณ์ตรงหน้านั้นเป็น นะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพโอเคดีไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพแข็งแรงดีค่ะนะถ้าจะมีก็พวกปวดหัวไมเกรนปวดหัวเล็กๆน้อยๆอะค่ะ เกี่ยวกับหัว กินยาพาราก็หายนะไม่เป็นไร คุณรู้ว่าคุณจะดูแลตัวเองอย่างไรนะคะสรุปสุขภาพก็ผ่านเช่นกันในเดือนนี้ ต่อไปเรื่องความรัก คนโสดนะ ถ้าคุณคิดจะมีแฟนในเดือนนี้นะคนนี้คุณเล็งไว้แล้วนะ แต่คุณกลับมองเป้าหมายมีครอบครัวมีลูกมีเต้าสร้างบ้านซื้อรถอะไรอย่างเงี้ย ในเดือนนี้คนคนนี้อาจารย์คิดว่า คุยคุยธรรมดาไปก่อนก็ได้ ถ้าหากคุยไปแล้วนานไปรู้สึกยังไม่ say yes say no ให้เปลี่ยนนะคะ แต่คนนี้ดูน่าจะใช่แล้วล่ะ นะคะน่าจะใช่แล้วล่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะ น่าจะใช่แล้วล่ะ ถามถามว่ามันมีโอกาส โอกาสที่จะ เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไหม ก็มี ถ้าหาก ใช้เวลาไม่พอ คุณต้องดูดีๆอ่ะ คุณต้องดูดีๆแล้วมันก็ คือเราเอาความจริงใส่กัน แต่ปัญหาว่าแฟนคุณจะเอาความจริงใส่คุณหรือเปล่าใช่ไหมคะคนที่คุณเล็งไว้อ่ะ นะประมาณนี้คนโสดนะ เพราะฉะนั้นแล้วชั่งใจดู แต่ไม่ใช่ไป เห็นไปคุยกับคนนั้นคนนี้แล้วคุณก็ไป ตะคอกใส่ไล่ใส่ไม่ใช่นะอันนั้นไม่น่ารักอันนั้นไม่ได้ไม่ได้ คุณต้องรู้จักพลิกแพลงสถานการณ์เข้ามาทางข้างคุณให้ได้ นะคะส่วนคนที่โสดสนิทมีเกณฑ์พบเจอคู่นะคะในเดือนนี้อืม ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้คุณต้องฟังแฟนคุณนะคะแฟนคุณก็จะออกแนวแบบสั่งการนิดหน่อย <laughs> นะเพราะฉะนั้นตัวคุณก็ต้องฟังฟังอืมก็ ปรับไปตามสถานการณ์นั้นได้ มันจะเป็นในเดือนนี้นะคนมีคู่นะ มันเป็นอะไรไม่รู้ว่าชอบสั่งแฟนคุณเดือนนี้ ก็ปรับปรับตัวไปตามสถานการณ์ มันจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันจะได้ไม่ต้องเถียงกัน จะได้กันอยู่กันแบบสงบ นะเหมือนคู่รักทั่วไปที่รักกันหวานชื่น นะคะ อืม อืม เรื่องที่จะติติงคุณในหน้าไพ่นี้คือเรื่องที่ตัวคุณวางก้ามอีโก้สูงอ่ะ มันจะไม่เหมาะ กับคนที่มีตำแหน่ง สูง กับคนที่จะเป็นลูกพี่คนหัวหน้างาน นะคะไม่เหมาะ ลูกพี่งานจะต้องคอยดูแลลูกน้อง ลูกไงคะต้องดูแลคือเมตตาใช้เมตตาในการดูแล จะเหมาะกว่า นะและที่สำคัญคุณสำคัญที่สุดนะคะคุณต้องพลิกแพลงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้ได้ นะคะมันมีแน่ ในเรื่องงานในสิ่งที่คุณไม่เคยไม่เคยคิดจะทำมาก่อนอ่ะแล้วคุณก็ได้ทำมันอ่ะแล้วเอ่อ มันสำหรับคนที่เริ่มต้นมันก็ยากอยู่แต่คุณก็น่าจะทำได้นะ น่าจะทำได้แต่อย่าเร็วนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าทำอะไรเร็วๆ ดูให้มันละเอียดละออ มันมีอะไรใหม่ๆให้คุณทำ คุณต้องรู้จักพลิกแพลงสถานการณ์ โอกาสนี้มาถึงแล้วที่คุณจะขยับขยายตัวเองขึ้นไปอีก ลำดับขั้นหนึ่ง อีกเลเวลหนึ่ง นะคะ ในเดือนนี้ประมาณนี้ เนี่ย เป็นเรื่องติติง เป็นเรื่องสรุปให้คุณฟัง ส่วนคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคู่ คนโสดที่เล็งไว้แล้วได้คุยไว้แล้วคนนี้แหละใช่คู่ของคุณ แต่ต้องคุยกันหน่อย คุยกันไปสักระยะหนึ่ง ดูสักหน่อย ว่าเออ เป็นพ่อของลูกได้ไหม เป็นแม่ของลูกได้ไหม เพราะคุณคิดไปไกล นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ